สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกหกล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกหกล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna สามร้อยครับ รหัสคัสซี บี ยู แปดเจ็ด รหัสเครื่องยนต์ สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ คันนี้ขายหัวคัสซีครับช่วงวางกระบะ สี่จุดสาม เมตรครับ หัวซีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ช่วงล่างดียางสวยทั้งหกเส้นครับ รถพร้อมใช้งานครับรถวิ่งทางไกลได้สบายครับหากเพื่อนๆสนใจเหมาะไปต่อดัมหรือต่อเทรลเลอร์บรรทุกรถแมคโครเล็กได้ครับ หรือจะต่อกระบะก็คุ้มครับ ราคาเบาๆในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ